สวัสดี
ใช่ยังพร้อมยังคำตอบ
สวัสดีค่ะช่างพง
ครับสวัสดีครับ
จะมาน้ำเพอมาน้ำเพอแน่
ต้องค่ะ
มาสามคน
แม่ ใส่ไปซิเลอร์แล้ว
เข้าห้องน้ำอยู่
ไปนะ รู้ไหมว่า
บ่
ครับ
เพิ่งมาถึงบ่
เขาเรียกว่า
เพิ่งมาถึง
โอ
คำขวัญวันเด็กเนี่ยทุก
้
เป็น
โอกาส
อ่ะ
ไงบ้าง
คือการเรียนรู้
ฮะ
ทางนี้หนาวเย็น
พร้อมปรับสู่อนาคตที่เลือกเอง
หนาวเย็น
<laughs>
ค
<laughs> หนาว
ทางกกอก
วามหมายก็เหมือน
สั่น
โอ้
ที่ป้าถามนะคะว่า
โหเย็น ตอนนี้เอ่อ
บ้านเฮาแห้งหนาวบ่
ทุกคนที่มาตรงนี้เนี่ย
กองทัพ กกอกกำลังเดินทางมา
ทำไมถึงต้อบครั้งแรกตอบ
โอ กำลังมา
กำลังมา
ผิด
มาสมทบ
กำลังมา
ครั้งสอง
กันเนาะ
ครับ
เริ่มเริ่มดีขึ้นครั้งสามตอบถูกนั่นคือ
มาแล้วเด็กหญิงสา มาแล้วนะคะมารายงาน
การได้รับโอกาส
ดูครับพี่น้องย่าอาชิ
ตัว
คนเรานะคะทำผิดหนึ่ง
มารายงานตัว
ใคร
ครั้ง
แล้วเด็กหญิงสา
เนี่ยโอ้หลงเลย
ทำผิดหนึ่งครั้ง มีโอกาสแก้ตัว
ครับ เออ
ถ้าเราพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ตัวแก้ไขเราก็พร้อมจะให้โอกาสตอบผิดหนึ่งครั้งให้หันดูสองครั้งสามครั้ง
ดูเด็กหญิงป้าในบ้าน เด็กหญิงเจ้ย
จนเขาตอบถูกนั่นคือการที่ให้เด็กๆรู้จักปรับตัวไม่ใช่ว่าลูกเราทำผิดแล้วให้อย่างเดียวให้อย่างเดียวเขาจะเสียกำลังใจถ้าหากว่าลูกๆเราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปหนึ่งครั้งสอง
เด็กหญิงปุ๊ เด็กชาย
ใช่เอ่อใช่
ครั้งเรารู้
อ่ะ
ภาษาไหมนี่
อบรมสั่งสอนตักเตือนเบาๆ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เด็กหญิง
ให้พี่น้องเด็กน้อยสมุนียังให้ต้องให้โอกาสแล้วก็
ไม่ไม่ใช่เลย เด็กหญิงอะไรนี่ บ้า
ให้ความรักความอุ่นเขาให้ความเข้าใจเขามากๆเขาจะ
โอ้โห
ปรับตัว
เปลี่ยน
จำไม่
สู่อนาคต
เปลี่ยน
ได้เลย
ที่
ไป
นะครับ พี่น้องเอ๋ย
ดีได้แน่นอนขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะน้องขอบคุณมากค่ะ
วันนี้วันนี้ วันนี้ยิ่งเปลี่ยนไป
เอาเกมต่อไปนะคะ
ไปไปเราไปดูโรงทาน
เอาพร้อมหรือยังเนาะ
ถามหน่อยถามหน่อย
พี่รถไม่มาใช่ไหม
อันนี้เป็น ไอศครีม ของใครคะ
น้าบอก
ของคุณอนุวัฒน์ครับ
เอาคุยกันสักก่อนนะ
อ๋อของพี่อนุวัฒน์
อ่าเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวรอเกมถัดไป
ค่ะแล้วก็มา
ไม่มาใช่ไหม
อ้าวทำไมไม่แต่งตัวเหมือนเพื่อนเด็กชายคนนี้
อ๋อ <laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
พอดีเพิ่งไปธุระเพิ่งมาก่อนตอนเช้านะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอางี้
อันนี้เป็นเด็กหญิง
หน่อย
จ้า อันนี้เป็นของแอนแฟมิลี่ ค่ะ
ยี่สิบใบ
ค่ะมาแล้ว
ห้องละสิบคน
อันนี้เป็นของแม่อาชิ น้องอาชิ อะไรนะลูก อะไร อ้าว เด็กหญิง เด็กหญิงแล้วค่ะ
เด็กหญิงอาเจ๊
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เราพูดเสียงดังนิดหน่อยเพราะว่าเครื่องเสียงมันดัง
อันอันนี้จะเป็นเพื่อนของย่าที่ฮ่องกง แล้วก็ป้าแตน จ้า กับสนับสนุน
แถวละสิบคน
น้องชี
แถวละสิบตอนนี้แถวละห้าสิบ
อันนั้นเหรอหนูปั้น <laughs> หนูหนูหนูปั้น
ยูทูบเบอร์ยังจับขากล้องกันอยู่
<laughs> เอามาโชว์หน่อย หนูหนูปั้นอะไรคะนี่อะไรอะไร อะไร อะไร อะไรเมะจำเมะได้ไหมโอ้ยคำเมะ
ชี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ไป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 มาดูอีกอีกสองล้าน
ก็จะให้เขาเลือก ไปอยู่ตรงนั้นมา
ขอขอขอ อันนี้ก็จะเป็น
ลงสีขาว
ทอดกล้วย
สีขาวท่านสีขาว สีดำเบิ้งเบิ้งผู้เฒ่าบ้านเบิ้งสีขาว
ขอขอทางหน่อยนะคะ อันนี้เป็นโรงทานของ
ปวดพ่อแล้ว
พี่รัก นะคะทอดกล้วย
เคยเล่นเกมนี้ไหม
อ้าว สาวญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่น หญิงอะไรเอ่ย อ้า <laughs>
จะหมดยี่สิบใบแล้วค่ะ
สาวญี่ปุ่นมาด้วย
ยี่สิบใบ
<laughs> อันนี้มาแต่เช้านะคะ ทุกโรงทานแล้วก็ชาวบ้านนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ จะมีโรงทานไอติมนะคะ
สีแดงไว้สอง นี่เอาไปเก็บ อ่ะ มา
ผู้ปกครองนะคะ ก็เยอะนะคะ
เอาแกะแกะไว้เลยแกะไว้เลย แกะไว้เลย อ่ะ มาช่วยกันดูหน่อยช่วยกันดู
เสือพาไปไป
โยนปิงปอง อ่าหนึ่งลูกให้เล่นตรงนั้น ทดสอบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครมาทดสอบไม่ค่อยเลย ใครก็ได้ ถ้าน้องเข้าเข้าแจกเลยนะ อ๋อมันน่าจะมีแถวเด็กเล็กเด็กโตเนาะ เพราะแถวนี้ถ้าเด็กเล็กแถวนี้เด็กโตนี่จะโอเคนะ น้องหนู น้องหนูมาแถวนี้ดีกว่า คนตัวอ่าเล็กๆเข้ามา เด็กโตอยู่แถวนี้ เด็กเล็กอยู่แถวนี้เพราะว่ามีแก้วมันจะทีหน่อย โอเคช่วยคัดช่วยคัด เด็กโตมาแถวนี้นะ เด็กเล็ก ย่อเริ่มขนาดว่าอยากเป็นเด็กหน่อย เดี๋ยวรอรอรอผู้ใหญ่บ้านทาสีแป๊บหนึ่งเขาไปทำธุระแป๊บเดียว โอเค เราจะหมุนไปเรื่อยนะ ถ้าลงแล้วป้าแจกกระเป๋า เดี๋ยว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 อันนี้มันเล็กเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค อันถ้าเท่านี้ก็ได้อยู่นะพูดถึงอ่ะพี่แอร์ไม่ต้องเล็กมาก อันหนึ่งสองจะได้ยัง เดี๋ยวนับไปนะ น้องน้องเข้าใจยังคะบอกบอกบอกลูกหลานหน่อย ประกอบด้วยว่าโยนปิงปองปึ้งให้มันเข้า ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเก็บเข้าเข้าเก็บเข้า โอเค อ่ะนับ นับอ้าวหลุดแล้ว มือใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย นับหนึ่งสองสามย้อนค่ะ อ้าวอ่ะถอยหลังค่ะให้คนอื่นเข้ามาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาแจกเลยค่ะแจกเลยแล้วก็เก็บออกให้น้องเขาด้วย เก็บไปเก็บไป เอาเด้งให้มันเด้งให้มันเด้ง อ้าวใครใครไม่เข้าวนออกวนออกจนกว่าจะหมดจนกว่าจะหมดกระเป๋า เอา เอาเก็บเดี๋ยวลูกปิงปองมาเตรียมเลยหน่อยเอาหมุนเข้าแถวต่อเข้าแถวต่อ รอบแรกถือว่าลองพลังรอบแรกถือว่าลองพลัง อ้าวอ้าวอ้าวรอบแรกกะน้ำหนักกะน้ำหนักให้ถูก แรงแรง เดี๋ยววนเข้าแถววนเข้าแถว เอ้ย เอ้ยแรงไปแรงไป วนหน้าวนไปรอบวนเลยวนเลยเออรอบแรกชั่งน้ำหนักคือ อ้าวปิงปองเฮียละมานี่ เอาปิงปองในออฟฟิศไปอีกหน่อยปิงปองในออฟฟิศอ่ะเสือเสือ ปิงปองอยู่โซฟา เดี๋ยวป้าโยนให้เลยเด็กน้อยอีกนะ ย่าเชี่ยวมาข้างนอกจ้าน่ะมา มานี่มาเฮ้ย เอาเข้าเข้าโอ้โหเอาแจกมาแจกมาไม่ลุ้นเด็กโตไม่ลุ้นเด็กน้อยเอามาทุบทุบแรง ไปเกินเกินเอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป เอาแรงแรง โอ้แรงไปแรงไป เล่นระวังเอาเบาไปเบาไป แรงไปแรงไป ใช้ความสามารถความอดทนความอ้าวแล้วแล้ว เอามามา อ้าวอ้าวเกือบเกือบ เอาหมุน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 เข้าแถวใหม่เข้าแถวใหม่จะได้ไหมจะได้ไหมกระเป๋าไม่อ้าวได้แล้วโอ้โห สุดยอดโอเคเอาไว้ใส่ขนมนะเอาไว้ใส่ขนมเดี๋ยวนะมาก็ เอาไปไป แถมแถมเอาเดินเข้าก่อนให้มัน เอาเกือบเอาหมุนรอบใหม่หมุนรอบใหม่รอบแรกคือทดลองแรงนะ อ้าวเชียร์เด็กน้อยไม่เชียร์ไม่เชียร์เด็กโตเฮ้ย เอานี่เบาไปค่ะเบาไปเอาใหม่เอาใหม่เอาหมุนหมุนหมุนยังมีอีกยังมีอีก อ้าวเบาไปเบาไป เอาหมุนหมุน เอาไป เอาเบาไปเบาไปทำเลย อ้าวมันใส่มันใส่ โอ้ยแรงไปแรงไป อ้าวอ้าวอ้าว มันใส่มันใส่จะได้แจกกระเป๋าไหมเนี่ยเอาไปไปไป โอ้ยแรงไปแรงไป เด็กๆบอกว่า โอ้โห ข้างนี้มันอ้าว ได้เอาได้เอาแถวนี้อะไรนักหนาวเนี่ยข้างหลังเนี่ยเด็กโต โอ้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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเดี๋ยวเอาใหม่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 พี่พี่พี่ยังไม่ เมื่อกี้พี่ยังไม่พร้อม เดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่งเพิ่ง เอาเลยเอาไปโอเคโอเคโอเค ยาวไปยาวไปโอ้โอ้โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเอาไปไปเขาอยากแจกเขาอยากแจกอ้าว เอาแจกไปแจกไปเอามาค่ะมามามา โอ้ ไม่ต้องวางต้องวางลงพื้นก่อนเอาให้แม่ โยนโยนปุ๊บกันเอง เอาปุ๊บเอ้ยเบาไปเบาไปเบาไป เอาเลยครับโยนเลยครับ อ้าวเด็กน้อยให้ไปเราเด็กใหญ่เราไม่ให้นะ อ้าวโอ้ยผมสวยเลยโอ้โห ยังมียังมียังมีอ้าวเข้าอีกแล้ว โบ๊ะโบ๊ะมา ฝั่งนี้ อ่ะเด็ก ทำไมถึงให้เด็กเล็กตรงนี้เพราะมันถี่ไงเด็กโตแถวนี้นะคะเด็กโตแถวนี้เด็กเล็กแถวนี้โอ้โห เพื่อไประบอก อ้าวดิ้งดิ้งไประบาดเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเข้ามาเลยค่ะ อ้าวแจกครับผม
ต้องต้องโยนใส่โต๊ะแล้วก็เด้งมา
อาโยนใส่โต๊ะก็เด้งนะคะ โอ้แดงไปแดงไปเอาต่อแถวใหม่ต่อแถวใหม่ โอ้แดงไปค่ะ ขอน้ำหน่อย รู้สึกว่าคอแห้ง โอ้โห เอาไปค่ะ โอ้ย เด็กโตจะห่างหน่อยเด็กน้อยจะถี่นิดนิด ขอขอน้ำกินเนี่ย ฮะเอาแจกแจก เอาเด็กเล็กกับเด็กโตใครจะหมดก่อนกันเนี่ยเอาเอาไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อโอ้ ลงแล้วลงแล้วโอ้โห ได้กระเป๋าใส่ของแล้ว ฮะว้าย ไฟห้องไรไม่ไม่กินข้าวข้อแหบผมนี่ อ้าวลงแล้วลงแล้ว โอ้โอ้โอ้ อ้าวลงแล้วคอแหบขอน้ำแน่พี่น้องหิวน้ำแน่ โอ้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 เกือบเกือบเกือบอันนี้ไปดิ ฮะ โอ้ยโอ้ยแก้วแก้วร่วงแก้วร่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปิงปองให้หน่อยข้างล่างข้างล่างโอ้
ไม่ได้ลูกไม่ได้